Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง
ระวัง มันไปแล้ว
มันเป็นเช้าวันหนึ่งที่ไร่ และแพะอัจฉริยะกำลังใช้อุปกรณ์ใหม่ของเขา
ไปแล้ว
แต่เหมือนอย่างเคย เจ้าหมาป่ากำลังแอบดูอยู่
ฉันจะยิงตัวเองไปได้ทุกที่ด้วยเครื่องยิงยักษ์นั่นละยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเล้าไก่นั่นไง <laughs>
แพะอัจฉริยะโยนหญ้าแห้งจำนวนมากในวันนั้น แต่เขาไม่เห็นหมาป่า
ไปแล้วนะฮะหมาป่า หยุดเลยนะฮะ นี่ลงมา
อ่าฉันมาแล้
หา นี่
ว
เย้ยอ้า
อู้ ไก่ไก่ฉันมาแล้วรอฉันก่อนนะไม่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 เดี๋ยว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 สิหยุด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 โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยหมานี่ใส่แย่ พอใจหรือยัง ฮะ เราติดอยู่ในนี้แล้วเนี่ย
เออแล้วแล้วเราจะลงไปได้ยังไงล่ะ
อ๋ออืม เอ๊ะฮะ
แพะอัจฉริยะคิดอะไรได้
อืม เดี๋ยวก่อนนะ อืม อืม อ่า ไม่นะ
แม้ว่าแพะอัจฉริยะจะมีแผนที่เยี่ยมยอด
เ
แต่เราไม่มีอุปกรณ์ที่จำเป็นเลย
ฮะ ฮะ เชือก เราต้องการเชือกอะ
เราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลแล้วเราจะทำยังไงกันดีช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ เฮ้ย
เออนี่นี่นี่ไอ้เจ้านี่ยาวพอไหม
ฮะ อืม อืม ไม่อ่ะมันยังยาวไม่พอเราต้องการเยอะกว่านี้มาก
เออสบายมากเลยฉันมีเพียบ
ฮะเฮ้ย จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวอีกนิดอีกนิดนึงนิดนึง นิดอีกนิด นิดนึง
หมาป่าและแพะอัจฉริยะลงมาที่พื้นได้สำเร็จ
เฮ้ยอะ เออ ฮ่า โอ้ ฮึบ เฮ้มา
แต่หมาป่ายังออกจากตะกร้าไม่ได้
อ้าว ฮะ ทำไม ฮะ
เออฉันว่าฉันต้องรีบไปก่อนที่ใครจะมาเห็นดีกว่า
ฮะ เออเออ <laughs> ใช่เลยไปซะเถอะรีบๆไปเลยฉันไม่มองหรอกนะ
จากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงไกลๆไปแล้ว
ไปแล้ว ฮะ <laughs>
เฮ้ยช่วยผมด้วย เจ้าหมาป่าชั่วตัวร้าย มันขังผมเอาไว้ในลูกโป่งแบบนี้ ดูโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดเกมของพวกเรา แล้วช่วยพวกเราด้วยนะครับ พวกเรารอคุณอยู่นะ
กาลครั้งหนึ่ง ลูกแพะตัวน้อยทั้งเจ็ดใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับแม่ของพวกมันในเมืองเล็กๆ
ฮะ ฮะ
เมืองนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขา สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข พวกมันชอบแสงแดดที่ทำให้หัวใจของพวกมันอบอุ่น สัตว์ทุกตัวในเมืองทำงานหนัก แม่แพะเป็นหมอประจำเมืองที่น่ารัก ลูกแพะทั้งเจ็ดไปโรงเรียนกับเพื่อนๆทุกๆเช้า
วันนี้ฉันตื่นเต้นจังเลย
ฉันด้วย ผลการคัดเลือกลูกเสือออกแล้ว
ฉันอยากเป็นลูกเสือ และไปเข้าค่าย
ฉันสงสัยว่าครูจะเลือกพวกเราทุกคนหรือเปล่านะสิ
ฉันว่าเป็นไปได้ พวกเราอยากเป็นลูกเสือมากที่สุดแล้ว
ลูกแพะทั้งเจ็ดมาถึงสนามของโรงเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆครูจะประกาศชื่อคนผ่านการคัดเลือกลูกเสือตอนนี้เลยก็แล้วกันนะดีไหม
การคัดเลือกเสร็จสิ้น ลูกแพะทั้งเจ็ดถูกเลือกเพราะพวกมันกระตือรือร้นและหาข้อมูลการเป็นลูกเสือมา
สิ่งสำคัญคือพวกเธอต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ครูอยากให้พวกเธอเตรียมของตามรายการที่ครูทำให้นะ
ครับคุณครู
หนึ่งอาทิตย์นานเกินไปสำหรับลูกแพะน้อย ระหว่างนั้นพวกมันเตรียมของทุกอย่างตามที่ครูบอก ในที่สุดวันออกค่ายก็มาถึง
เย้ วันนี้เราจะได้ไปออกค่ายแล้ว เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม
เด็กๆแม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์จ้ะ เพราะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุในค่ายลูกเสือสูงครูของลูกก็เลยขอให้แม่ไปด้วย
เย้
เย้
ลูกแพะไปเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนก่อนไปออกค่าย
เอาล่ะเด็กๆถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันได้เลย
ครับคุณครู
พวกมันไปถึงที่ตั้งค่ายหลังจากเดินมาเป็นชั่วโมง พวกมันแบ่งกลุ่มแล้วช่วยกันตั้งเต็นท์
ที่นี่สวยงามเหลือเกินเขียวขจีผีเสื้อเต็มไปหมดเลย ใช่ฉันชอบวิ่งไล่จับผีเสื้อ
เอาล่ะเด็กๆพวกเธอน่าจะเหนื่อยกันมากแล้วเราไปเตรียมอาหารแล้วก็กินข้าวกันเถอะนะ
กองไฟถูกจุด ถึงเวลาที่ลูกเสือตัวน้อยโปรดปรานแล้ว ทำอาหารบนกองไฟ ทุกตัวนั่งรอบกองไฟและฟังเรื่องเล่าของคุณครู พวกมันสนุกกันมาก แต่ก็เหนื่อยกันมากหลังจากกินมื้อเย็นเสร็จแล้วพวกมันก็เข้าไปในเต็นท์และเข้านอนทันที แพะน้อยสามตัวตื่นมาพบกับแสงแรกของรุ่งเช้าพวกมันตัดสินใจออกเดินสำรวจรอบๆ
ฉันเห็นผลไม้น่ากินระหว่างทางมานี่ ฉันว่าเราน่าจะเก็บไปกินเป็นมื้อเช้าได้นะ
ก็ได้ แต่ไม่ควรออกไปไกลเกินนะ
แพะน้อยทั้งสามเดินออกจากค่ายไปเงียบๆ
เห็นเจ้าผีเสื้อตรงนั้นไหมล่ะ
เห็นสิ สีสวยมากเลยอ่ะ ฉันชอบตอนมันกระพือปีกมากเลย
เห็นผลไม้บนต้นไหมอ่ะ เชอรี่ดูน่าอร่อยมากเลย
รีบเก็บกลับไปกันดีกว่านะพวกเรา
ทันใดนั้นพวกมันก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวในพุ่มไม้ทุกตัวมองดูด้วยความตกใจ
เนื้อทรายก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ เธอมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอฮะ
ชิฉันว่าฉันเห็นเงาร่างใหญ่ๆสีเทา
อืม
โอ้
อืม
โอ้ไม่นะ นั่นมันหมาป่าตัวร้ายนี่นะ
เราโยนผลไม้เพื่อที่จะเตือนเธอได้นะ คิดว่างั้นไหม
เนื้อทรายรู้สึกตัวและเห็นหมาป่า มันหนีไปด้วยความกลัว ตอนนั้นเอง ที่หมาป่าสังเกตเห็นลูกแพะน้อย ลูกแพะขว้างผลไม้ไปที่หมาป่า
พวกแกกำลังทำอะไรกันเจ้าพวกตัวป่วนทั้งหลาย
เราก็แค่มาเก็บผลไม้
เราต้องกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่กับคุณครูของเราอ่ะ น่าจะกำลังตามหาเราอยู่นะ
อ๋ออย่างงั้นเหรอแม่กับครูของพวกแกจะต้องรอนานหน่อยแล้วล่ะนะ พวกแกควรจะคิดเรื่องนี้ก่อนทำให้เนื้อทรายหนีไป
หมาป่าพุ่งไปจับตัวลูกแพะน้อย พวกลูกแพะเร็วกว่าจึงหนีรอดไปได้ ยกเว้นตัวหนึ่ง
ไม่นะ เราต้องช่วยน้องของเรา
โอเค แต่เราแค่สองคนจะทำอะไรได้ล่ะ เราไม่รู้ว่าหมาป่าพาน้องของเราไปที่ไหน แล้วเราจะหาเจอได้ยังไงกันล่ะ
เธอพูดถูก เราต้องรีบกลับไปที่ค่าย เพื่อขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นสัตว์ทุกตัวที่ค่ายตื่นกันหมดแล้ว แม่แพะและคุณครูรู้แล้วว่าลูกแพะทั้งสามหายไป จึงออกตามหาพร้อมกับตัวอื่นๆ ลูกแพะสองตัวยืนเถียงกันอยู่ ก่อนจะได้ยินเสียงแม่และครูของมัน
แม่
แม่
แม่ครับ
แม่คะ
คุณคร
คุณครู เราช่วยน้องชายไว้ไม่ได้หมาป่าได้ตัวเขาไป
เราต้องรีบตามไปพวกเขาไปทางนั้นครับ
เอาละ เราต้องตั้งสติ เราต้องลงมือให้เร็วที่สุดนะ รู้ไหม
พวกมันเดินไปทางที่หมาป่าหายตัวไป ระหว่างทางก็คิดหาทางหลอกล่อหมาป่าและช่วยแพะน้อยไปด้วย โชคดีที่ค่ายตั้งอยู่บนที่สูง พวกมันจึงตามรอยหมาป่าได้ไม่ยากนัก พวกมันลอบตามหมาป่าไปเรื่อยๆ
เร็วเข้าเข้าไปสิ
อ๋อฮะ ฮะ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะนะผมจะไม่ขวางทางคุณอีกแล้วอ่ะทุกคนน่าจะเป็นห่วงมากแล้วตอนเนี้ย
เงียบได้แล้วแก แกน่าจะคิดเรื่องนี้ได้ตั้งแต่แรก ตอนนี้มันสายไปแล้ว
ขณะที่กำลังคิดแผนการ พวกมันก็บังเอิญเจอกับสิงโต สิงโตเป็นหัวหน้าตำรวจ พวกมันดีใจที่ได้เจอสิงโตและบอกไปว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหมาป่าเหรอติดตามพฤติกรรมมันมาได้สักพักแล้วล่ะแต่ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีหนึ่งอะเนาะ
พวกเราดีใจมากที่เจอคุณที่นี่
เราต้องแอบเข้าไปเงียบๆหมาป่าหูมันดีมากเลยถ้ามันได้ยินเนี่ยมันจะต้องหนีไปอีกแน่ๆเลยล่ะ
เราเข้าใกล้มากแล้วฉันได้ยินเสียงเขาแล้วลูกน้อยของแม่ต้องกลัวมากแน่ๆ
ฟังให้ดีนะแพะน้อยฉันอยากให้พวกเธอไปเคาะประตูหมาป่าจะต้องดีใจที่เห็นพวกเธอแล้วก็ยอมให้เข้าไปแน่ๆฉันจะแอบอยู่ข้างนอกนะและเข้าไปทางหน้าต่างแม่แพะกับครูดักรอที่ประตูหน้าอย่าให้เขาหนีไปได้
นั่นใครอ่ะ
เราหลงทาง ขอเข้าไปได้ไหม
ตาหมาป่าเป็นประกาย
อ๋อ
วันนี้คงเป็นวันโชคดีของฉัน
ฮ่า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 
มันคิด
โอ้ดีจังเลยมีแขกมาเยี่ยมด้วยเข้ามาเลยเข้ามาไม่ต้องกลัวนะ เห็นไหมน้องพวกเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยฮ่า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 
ลูกแพะน้อยเดินเข้าไปในห้อง ในตอนนั้น สิงโตกำลังมองพวกมันผ่านทางหน้าต่าง และกำลังรอจังหวะที่เหมาะ หมาป่ามีรอยยิ้มชั่วร้ายบนใบหน้า มันทำน้ำลายหกไปทั่วพื้น
ฮ่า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 ฉันได้ตัวพวกแกทั้งหมดแล้วฮ่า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 
แม่แพะกับครูเคาะประตูตามที่สิงโตส่งสัญญาณ
หืมอะไรอีกล่ะเนี่ยยังมีลูกแพะอยู่อีกกี่ตัวกันแน่นะฮ่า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 
ตอนที่หมาป่าเดินไปเปิดประตูนั่นเอง สิงโตพุ่งเข้าใส่มัน
เฮ้ย
แต่หมาป่าพ้นเงื้อมมือไปได้
นี่เฮ้ย เฮ้ย หนีนะเฮ้ย เฮ้ย ฉันตามล่านายมานานแล้วหยุดนะหยุดสิ
ไม่ยุติธรรมเลยนะ แกน่ะโผล่มาจากไหนกันล่ะเนี่ย
ตอนที่หมาป่ากำลังวิ่งหนีสิงโต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลูกแพะตัวหนึ่ง
ว้า
ยื่นขาออกไปขวางหมาป่า
โอ้โห
มันสะดุดขาและล้มลง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
พลังลูกแพะน้อย เร็วเข้ามาจัดการหมาป่าเร็ว
อืม
อย่า
นี่
หมาป่าน้อย
โอ้ย
นี่
รุมโจมตีหมาป่า
โอ้ย
นี่นะ
ทั้งดึงหางมัน
โอ้ยโอ้ย
นี่นี่
ทั้งกัดหู
โอ้ย
นี่นะ
และ
นี่นะ
โอ้ยนวม
จมูกของมัน
คุบเลย
นวม
ด้วย
นี่นะนี่นะนี่นะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สิงโตเอาตัวหมาป่าออกมา
เออ
ทำให้มันสงบและเอาเข้าไปขังกรง
มันจบแล้วเจ้าหมาป่านายจะทำร้ายใครไม่ได้อีก
แล้วเนี่ยคุณจะเอาตัวเขาไปไว้ไหนล่ะฮะ
ที่ที่เขาจะได้สำนึกว่าทำอะไรลงไปยังไงล่ะแล้วก็ทำร้ายใครไม่ได้จนกว่าเขาจะสำนึกผิด
ขอบคุณค่ะ คุณช่วยชีวิตเด็กๆไว้
โอ้ ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับขอบคุณเด็กๆดีกว่าพวกเขาฉลาดแล้วก็กล้าหาญมากแถมยังร่วมมือกันเป็นทีมด้วย
สิงโตจากไปพร้อมกับหมาป่า ลูกเสือตัวน้อยกลับไปที่ค่ายและเล่นสนุกด้วยกัน แน่นอนว่าเด็กๆจะไม่ไปไหนไกลจากแม่ของมันอีกแล้ว
เฮ้ยมีใครอยู่บ้างไหม ผมมีเรื่องจะประกาศ เราปล่อยเกมตัวใหม่แล้วนะครับผมมั่นใจว่าครั้งนี้เจ้าพวกแพะจะหนีไม่รอดแน่แต่แน่ละมันคงหนีได้อีกถ้าคุณยอมช่วยมีเพียงทางเดียวที่จะรู้เรื่องนี้ได้ถ้าคุณกำลังดูเราบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตอยู่ตอนนี้คลิกตรงนี้เลยนี่ แล้วจากนั้นก็ตรงนี้และดาวน์โหลดเกมของเราเมื่อเรียบร้อยแล้วการช่วยเหลือลูกแพะก็อยู่ในมือพวกคุณแล้วล่ะครับ
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็กอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ